ให้ปัญหาทุกข้อจบที่เรา ด้วย Cal-D3 Plus K ทู อาหารเสริมบำรุงกระดูก ข้อ จาก ที แอล บาย TSUYOI
กางไทม์ไลน์ซัดหน้าทวีค่ะโบ้ยรัฐมนตรีคนก่อนตีมึนไม่อยู่ช่วงทักษิณรักษาตัวชั้นสิบสี่ส่อลากวิษณุติดบ่วงค่ะ กางไทม์ไลน์ซัดหน้าทวีย้ำปมชั้นสิบสี่โรงพยาบาลตำรวจราชทัณฑ์ทำตามขั้นตอนโยนรัฐมนตรีคนก่อนแจงศาลเหตุไม่ได้อยู่ช่วงแรกทักษิณเข้าพักรักษาตัวชั้นสิบสี่ส่อลากวิษณุติดบ่วงค่ะ ก่อนไปรับชมข่าวค่ะอย่าลืมกดติดตามช่องทางของเบียร์ค่ะที่ปรากฏอยู่ที่หน้าจอไว้ด้วยนะซึ่งเบียร์ก็จะมาเล่าข่าวนะสรุปประเด็นข่าวในรอบวันของทาง The Critics ค่ะที่เราได้นำเสนอในวันนั้นนะคะในช่องทางเหล่านี้นะไปติดตามกันเยอะๆค่ะจากกรณีเมื่อวันที่เจ็ดพฤษภาคมที่ผ่านมาค่ะที่ตำรวจภูธรภาคหนึ่งค่ะพันตำรวจเอกทวีสอดส่องรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมได้ให้สัมภาษณ์กรณีที่ศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองนัดไต่สวนเพื่อดูข้อมูลกรณีการพักรักษาตัวของนายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีที่ชั้นสิบสี่โรงพยาบาลตำรวจในวันที่สิบสามมิถุนายนนี้ค่ะซึ่งกระทรวงยุติธรรมมีเรื่องใดต้องกังวลหรือไม่นะบอกว่าเนื่องจากศาลมีคำสั่งให้โจทก์และคู่ความเดิมส่งหลักฐานและขยายมาที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพและโรงพยาบาลตำรวจรวมถึงกรมราชทัณฑ์ในส่วนนี้ได้เตรียมข้อมูลไว้แล้วโดยกรมราชทัณฑ์ได้เตรียมการไว้ตั้งแต่ต้นนะซึ่งจะรายงานให้ศาลทราบต่อไปค่ะซึ่งผู้สื่อข่าวก็ถามว่ากรมราชทัณฑ์ยังมั่นใจว่าทำถูกต้องตามขั้นตอนใช่หรือไม่พันตำรวจเอกทวีได้กล่าวว่าเป็นขั้นตอนที่ปฏิบัติมาตั้งแต่กฎหมายเก่าและกฎหมายใหม่เรื่องนี้มีคำพิพากษาศาลฎีกาวางไว้โดยกรมราชทัณฑ์จะทำอะไรต้องดูเจตนารมณ์ของกฎหมายดูร่างกฎหมายแต่ละมาตราว่าเราทำได้แค่ไหนเพราะเรื่องการบริหารโทษในราชทัณฑ์เราต้องปฏิบัติตามคำสั่งศาลด้วยเมื่อถามว่าสังคมยังมีข้อกังขาในเรื่องนี้ค่ะทั้งที่มีการอธิบายมาอย่างต่อเนื่องพันตำรวจเอกทวีได้กล่าวว่าสังคมมีสิทธิ์กังขาก็เป็นเรื่องที่ดีแต่สังคมจะเชื่อศาลเมื่อมีคำพิพากษาถึงที่สุดค่ะเมื่อถามถึงการประชุมแพทยสภาในวันนี้นะวันที่แปดพฤษภาคมค่ะอาจมีการนำเสนอผลการตรวจสอบว่านายทักษิณมีการป่วยจริงหรือป่วยทิพย์ถ้าผลออกมาในทางลบต่อนายทักษิณจะส่งผลกระทบต่อรัฐมนตรีมีข้อกังวลหรือไม่นะรัฐมนตรียุติธรรมก็กล่าวบอกว่าเราต้องรับฟังและตนเคารพการตรวจสอบตอนที่ตนเข้ามารับตำแหน่งรัฐมนตรีนายทักษิณไปอยู่ที่โรงพยาบาลหนึ่งเดือนแล้วและเมื่อไปดูเนื้อหาข้างในทุกอย่างก็เป็นไปตามขั้นตอนหมดไม่มีอะไรผิดปกตินะเมื่อถามย้ำว่าหากศาลเรียกพร้อมที่จะชี้แจงใช่หรือไม่พันตำรวจเอกทวีกล่าวว่าน่าจะถามรัฐมนตรีคนก่อนเนื่องจากตนไม่ได้อยู่ในช่วงเหตุการณ์นั้นค่ะซึ่งเราจะย้อนไทม์ไลน์ให้ดูนะเริ่มแต่วันที่ยี่สิบสามสิงหาคมปี สองพั พันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะทักษิณออกจากเรือนจำเข้ารักษาตัวที่โรงพยาบาลตำรวจซึ่งในวันเดียวกันนั้นการนายวิษณุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีรักษาการรัฐมนตรียุติธรรมนะให้สัมภาษณ์ถึงกรอบเวลาการทำงานของคณะรัฐมนตรีรักษาการว่าคาดว่าหลังจากมีนายกรัฐมนตรีที่โปรดเกล้าแต่งตั้งเรียบร้อยแล้วจะยังไม่สามารถทำงานได้นะเพราะยังไม่มีคณะรัฐมนตรียังไม่มีการถวายสัตย์ปฏิญาณแต่ก็ผ่านไปสิบวันค่ะวันที่สองกันยายนปีหกหกนะได้มีการโปรดเกล้าครม.เศรษฐาค่ะโดยมีพันตำรวจเอกทวีสอดส่องเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมต่อมาค่ะวันที่สิบแปดกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดค่ะคุณทักษิณก็ออกจากโรงพยาบาลตำรวจนะซึ่งพักรักษาตัวเนี่ยหนึ่งร้อยแปดสิบวันแล้วนะต่อมาค่ะวันที่สิบสี่สิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนายเศรษฐาทวีสินค่ะพ้นจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีตามคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญว่าไม่มีความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์และฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตามจริยธรรมอย่างร้ายแรงนะกรณีแต่งตั้งนายพิชิตชื่นบานเป็นรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีทำให้คณะรัฐมนตรีพ้นจากตำแหน่งทั้งชุดค่ะแต่ยังสามารถรักษาการได้นะต่อมาวันที่สี่กันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดค่ะครม.อุ้งอิงค่ะได้มีการประกาศทางราชกิจจานุเบกษาเผยแพร่พระบรมราชโองการประกาศแต่งตั้งรัฐมนตรีในรัฐบาลแพทองธารค่ะซึ่งก็มีพันตำรวจเอกทวีสอดส่องเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมเช่นเดิมนะซึ่งก็จะเห็นได้ว่าไทม์ไลน์ตามที่เราได้ไล่เลียงมานั้นเนี่ยคุณทักษิณเข้าโรงพยาบาลสิบวันคุณทวีก็มาเป็นรัฐมนตรียุติธรรมนะจนถึงคุณทักษิณออกจากโรงพยาบาลตำรวจวันที่สิบแปดกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดก็เป็นเวลาหนึ่งร้อยแปดสิบวันนะซึ่งตามกฎกระทรวงเรื่องของการส่งตัวผู้ต้องขังไปรักษาตัวนอกเรือนจำพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ระบุเอาไว้ว่ากรณีผู้ต้องขังพักรักษาตัวที่สถานที่รักษานอกเรือนจำเป็นเวลานานให้ผู้บัญชาการเรือนจำดำเนินการดังนี้ก็คือกรณีการพักรักษาตัวเกินกว่าหกสิบวันให้มีการทำหนังสือขอความเห็นจากอธิบดีพร้อมกับความเห็นของแพทย์ผู้ทำการรักษาและหลักฐานอื่นที่เกี่ยวข้องแล้วก็รายงานให้ปลัดกระทรวงทราบนะส่วนกรณีการพักรักษาตัวเกินหนึ่งร้อยยี่สิบวันให้มีหนังสือขอความเห็นชอบจากอธิบดีพร้อมกับความเห็นแพทย์นะผู้ทำการรักษาแล้วก็หลักฐานอื่นที่เกี่ยวข้องและรายงานให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงทราบนะทั้งนี้เนี่ยนายทักษิณอยู่ที่โรงพยาบาลตำรวจชั้นสิบสี่นะโดยกรณีนี้เนี่ยทักษิณออกจากเรือนจำไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลตำรวจเกินหกสิบวันอธิบดีกรมราชทัณฑ์ต้องลงนามให้นายทักษิณอยู่รักษาตัวที่โรงพยาบาลตำรวจต่อโดยระบุว่าให้เป็นไปตามความเห็นของแพทย์นะแล้วก็นำเสนอต่อปลัดกระทรวงยุติธรรมทราบและเมื่อคุณทักษิณรักษาตัวนอกเรือนจำเกินหนึ่งร้อยยี่สิบวันอธิบดีกรมราชทัณฑ์เนี่ยก็ต้องรายงานให้กับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมทราบนะซึ่งการที่คุณทวีเนี่ยออกมาปัดความรับผิดชอบว่าให้รัฐมนตรีคนก่อนเนี่ยมันไม่ได้นะเพราะคุณทวีเองเนี่ยย่อมต้องทราบอยู่แล้วนะว่าจะไปบอกว่าให้ไปถามรัฐมนตรีคนก่อนเนี่ยนะเนื่องจากว่าตนเนี่ยไม่ได้อยู่ในช่วงเหตุการณ์นั้นมันก็เป็นข้อแก้ตัวที่อาจจะฟังไม่ขึ้นหรือไม่นะอันนี้เนี่ยคุณผู้ชมลองพิจารณากันดูนะคะหากคุณคือคนไทยคนหนึ่งที่ไม่เห็นด้วยกับการมีคาสิโนถูกกฎหมายในประเทศไทย
กรุณาร่วมกันส่งเสียงผ่านรัฐบาลและรัฐสภาเพื่อแสดงจุดยืนว่าเราไม่เอากาสิโน
ตามเนื้อหาของแคมเปญเราไม่เอากาสิโนของมูลนิธิรณรงค์หยุดพนันตามลิงก์นี้ได้เลยค่ะ
และเพื่อเป็นการสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยค่ะเพื่อได้นำข่าวสารและก็สาระความรู้เพื่อเป็นประโยชน์ต่อประชาชนและก็ประเทศชาติสามารถสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยของเราได้ตามหน้าจอที่ปรากฏได้เลยค่ะ